ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับผม ก็วันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Private City นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาแบบฟาร์มของยัดเข้าตู้แล้วก็ไปขายกันเนาะว่า ประมาณเท่าไหร่ว่ายังไง ก็ไม่รู้ <laughs> เรทราคาตอนนี้ก็โอ้โหสามสิบเองเหรอเรทราคาต่ำมากเลยช่วงนี้โอ้แมงกะพรุนยี่สิบหกน้ำผึ้งก็ยี่สิบหกราคาตกหมดเลยเนาะ เอแล้วก็ขณะนี้ตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ประเทศ เอ่อ ได้ทำการทดลองนะครับผม เอาตอนรีเซิร์ฟเวอร์ตอนเที่ยงคืนเนาะออกไป ก็ไปเริ่มรีอีกก็น่าจะเป็นหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นเนาะสองรอบ แค่เอารอบตอนเที่ยงคืนออกครับผม ก็ตอนนี้ฟาร์มแกะนะ ผมจะมาหาพวกกระดาษน้ำตาลด้วยเดี๋ยวฟาร์มไปสักครู่ไป process กันนะสำหรับรถนะครับที่ผมใช้ก็ไซโคนะยี่สิบ ยี่สิบโลเนาะก็เก็บได้สองชุดแล้วก็ในตัวชุดหนึ่งนะครับ ก็จะรวมเป็นทั้งหมดสามชุดแล้วเราก็จะไปยัดตู้แสนกันที่เอ่อเลเบลเหลืองนะเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันขอฟาร์มก่อนโอเคทุกคนก็ตอนนี้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวลองไปที่เลเบลกันแล้วกันนะครับไปยัดตู้กันตอนนี้ก็คนจะค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะปกติก็ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟไม่ได้รีไงก็เลยแบบมันเยอะมากเป็นพิเศษนะอ่าเมื่อกี้ก็มีกระดาษ drop มาด้วยเนาะอ่าอันนี้ครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ฟาร์มแล้วก็มา stat ตู้เนาะ ก็ อ่ะ อันนี้ได้มาแล้ว หนึ่งงาน ร้อยยี่สิบ นะ ประมาณนี้ ต่อไปก็ ทำอะไรต่อ แล้วก็จะเป็นฟาร์มพวกหมูเนาะ ฟาร์มหมูต่อดีกว่า โอเค ทุกคนก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มหมู เดี๋ยว ผม ฝากรถไปตรงนี้ก่อน เพราะว่า ในตัวผมมันน่าจะมี ปกติเนาะ คือผมจะฟาร์ม ฟาร์มเนี่ย ฟาร์มเสร็จอะ ทุกงาน process อะไรเสร็จแล้วก็ จะฟาร์มเผื่อไว้หนึ่งชุดเนาะ สำหรับมาฟาร์ม รอบต่อไป หลังจากที่เราขายของมาแล้ว อันนี้มันก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนนะครับผมว่า จะทำแบบไหน ส่วน ส่วนตัวผมชอบทำแบบนี้นะ ฟาร์มงานหนึ่งเสร็จแล้วก็จะฟาร์มที่มัน เป็นเปล่าๆอะ ตรงเนี้ยนะ ฟาร์มทิ้งไว้ หลายอย่าง เวลาไปฟาร์มใหม่ผมก็จะยัดใส่ ท้ายรถเนาะ แล้วก็มาฟาร์ม ส่วน ตอน process ผมก็จะ process ได้สองชุดเลย แล้วก็ฟาร์มอีกชุดหนึ่ง process กลับไปยัด เลเบล ก็ มันง่ายนะสำหรับผมอะ อันนี้นะ วิธีนี้ แล้วแต่ทุกคนสะดวก แนะนำเฉยๆ แต่ว่า มันก็จะแลกกับการที่ของในตัวมันก็จะดูเยอะหน่อยเนาะ <chuckles> โอเค ก็ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะทุกคน นานหน่อยนะ รอบสุดท้ายแล้ว ให้เอาแบบ สามสิบเก้า นะ โอเค คนนั้นเดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวเนาะไปยัด ตู้ ก็ มาฟาร์มใหม่อย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ งาน คนที่อยาก นะครับผม เรามีตู้แสนก่อน ซึ่งที่ผมสอน สอนอะไรซื้อตู้แสนผมก็ ทำไว้แล้วนะครับผม ก็จะหน่วงๆหน่อย ไปฟาร์มหมูมาแล้วก็เข้าตู้นะ
อืม อุ้ยทองหนูยังอยู่
แต่รถตรงนี้ โอ
ฮิต
เค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย